เอาละ ก็คงประมาณนี้แหละมั้งนะไม่น่าจะลืมซื้ออะไรแล้ว มื้อเย็นวันนี้กินอะไรดีนะช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วสิควรจะทำอาหารจานที่มันสดชื่นสดชื่นหน่อยแต่ก็อยากจะกินอะไรเนื้อๆบ้างจังเลยนะจริงสิปลาก็ดีนะแม่ก้อนนั้นรูปร่างคล้ายปลาจังเลยฮะ เอ๊ะมีเด็กผู้หญิงอยู่บนต้นไม้นั่นด้วยปีนขึ้นไปได้ยังไงกันฟะนั่นอันตรายนะเฟ้ยนี่เธอนะต้นไม้นั่นน่ะมันเล็กนะอันตรายมากเลยนะรีบลงมาแล้ว
อะ
ถูกเมินซะงั้นมันอันตรายนะเฟ้ยเฮ้ยเอานี่ลงมาได้แล้วนะ
งำ
เฮ้ย
อย่าเข้ามานะโลลิคอน
โลลิคอนงั้นเหรอเฮ้ยอะไรของยายเด็กคนนี้เนี่ยแต่ก็ปล่อยเอาไว้ไม่ได้นะ หิวอยู่ใช่ปะ
ไม่ได้หิวซะหน่อย
ดื้อจริงๆเลยทับผ่าสิตะกี้ซื้ออะไรมาบ้างนะเอ้ามีไส้กรอกปลาด้วยฮะ เออชอบไส้กรอกปลางั้นเหรอ
ไม่ได้ชอบซะหน่อยไม่ได้อยากกินสักนิด
ถ้าลงมาแล้วก็จะให้กินก็ได้นะหรือว่ากลัวจนปีนลงมาเองไม่ได้เหรอฮะ
เอ้ย
เฮ้อถูกเพลงกันสิท่า ช่วยไม่ได้ฮะเอามาดิ
ฮึ
เออ กลัวมากเลยสิท่าถ้าลงมาไม่ได้ก็อย่าปีนขึ้นไปสิโอ้ย เฮ้ย
ยา
ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะอุตส่าห์ช่วยแท้ๆเลยนะเฮ้ย นี่เธอไปทำอะไรอยู่บนต้นไม้นั่นน่ะ
หาของ
หาของเหรอแล้วเจออะไรหรือยังอ่ะ
ยัง
แต่นี่มันใกล้จะมืดแล้วนะพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ก็ได้นี่
ไม่ได้ถ้าไม่หาภายในวันนี้แล้วก็
งั้นฉันช่วยอีกแรงกันเป็นไงจนกว่าจะมืดแล้วนะ แล้วไปอยู่บนต้นไม้แบบนั้นจะหาอะไรกันแน่นะ
ก็คิดว่ามันน่าจะอยู่บนที่สูงๆนี่นาไปทางนี้
ครับครับครับ ดอกไม้นี่หรือเปล่าอะฮะ ดูท่าทางคงไม่ใช่ดอกไม้แน่
<laughs>
ไม่ต้องเอามาเสียบเลย
หมอเดียว
ไม่เหมาะเฟ้ย
หินสวย แมลงเปิดร้านได้เลยนะเนี่ย
อย่ามาเปิดร้านบนหัวคนอื่นสิเฟ้ยเอานี่เมื่อจนมองเห็นดาวแล้วนะพรุ่งนี้ค่อยหาใหม่ได้ไหมไว้จะมาช่วยหานะ
สวยจัง
นั่นสินะไม่ลองขอพรจากท่านดวงดาวดูเลยให้เจอของไวๆยังไง
กลับมา หาหนูด้วยค่ะ
เอ๊ะ
ขอให้ป๊าป๊ามาม่า กลับมาหาหนูด้วยค่ะ
หรือว่าของที่เด็กคนนี้ตามหาก็คือ
งั้นเหรอคะ ไปอยู่ในที่แบบนั้น ขอบคุณมากค่ะที่พามาส่ง
มีหายตัวไปอีกแล้วอะ
กลับไปได้แล้วเด็กๆ เวลาที่ฉันคลาดสายตาเด็กคนนี้ก็มักจะออกไปข้างนอกตลอดเลยล่ะค่ะ ปกติจะไปที่ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ แล้วก็จะกลับมาตอนมืดค่ำด้วย วันนี้เป็นวันเกิดของมี่จังนะคะ
เออ
ฉันพูดเรื่องรายละเอียดไม่ได้ แต่เพราะทางบ้านมีปัญหาเด็กคนนี้ก็เลยถูกส่งมาที่นี่นะคะ พ่อแม่ของเธอเดินจากไปบนถนนเส้นนั้น เธอคงเฝ้ารอหวังว่าพวกเขาจะกลับมารับ ยังไงก็เถอะขอบคุณอีกครั้งนะคะที่พามาส่งอ๋อมีจัง ไปกินข้าวกับเพื่อนๆกันจ้ะ
อาซึกิ ยินดีต้อนรับกลับค่ะ
ก็กลับมาแล้วครับ
วันนี้กลับมาช้าจะ
เอาเงินที่ยืมไปคืนมาได้แล้ว
ฮะ
หืม แม่แกอยู่ที่ไหน
เออร้านปาจิงโกะที่ทำใหม่นะแม่บอกว่ามีเครื่องใหม่มาวางเรียงเต็มเลย
งั้นขอนั่งรอสักพักก็แล้วกันนะ
เออ
หืม
อ้าวคุณลุงเป็นคุณเต่านะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณเต่าวันนี้ก็อากาศดีเหมือนเคยเลยนะคะ อ้าวเป็นอะไรเหรอคะหนูไม่ร่าเริงเลยนะ
เจอเรื่องกลุ่มที่ที่ทำงานนิดหน่อยนะ
เอ๋ งั้นเองหรอกเหรอ ถ้าคุณเต่าไม่ร่าเริงอุซามิก็เศร้าใจไปด้วยนะ งั้นอุซามิจะช่วยนวดให้เยอะๆจะได้ร่าเริงขึ้นมานะ
ไม่กลับมาเลยเว้ย ไว้เดี๋ยวจะมาใหม่ก็แล้วกันนะ
คุณลุง
หืม
วันนี้สนุกมากเลยล่ะยอมเล่นกับหนูซะตั้งนานขอบคุณมากนะคะ <laughs>
ฉันเองก็ได้ดอกเบี้ยงามๆมาเหมือนกัน แล้วจะมาเล่นด้วยไหมนะ หืม ไม่อยู่อีกแล้วเหรอแม่แกน่ะ
อ๋อ วันนี้บอกว่าจะไปดูคุณมาวิ่งแข่งกันนะ มาซริเองก็อยากจะออกไปเดินเล่นข้างนอกมากจังเลยนะ ฮะ
เอ๋ นี่แก หิวเหรอ
อืม อ๋อ
โทษทีนะ แต่นี่มันเลยกำหนดคืนเงินมานานมากแล้ว จะลักพาตัวแกไปทำให้แม่แกรู้จักล้นลานแตกตื่นซะมั่ง
เอ๊ะ ทานแล้วนะคะ
อร่อยไหม
ฮ่า
อิ่มแปร่เลย
ฮ่า อิ่มแปร่เลย
เดี๋ยวสิคุณ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมเนี่ย เออหนีไปแล้วตามไปเร็ว
<laughs> เล่นไล่จับสนุกจังเลยเนอะ
เหนื่อยแล้ว พอเลิกลักพาตัวแล้ว ส่งแกกลับบ้านดีกว่า ไปนะ
ฮะ สนุกมากเลยล่ะแล้วมาลักพาตัวอีกนะ ฮะ
เปลี่ยนชุดซะ ดีแบบนี้ตำรวจพวกนั้นจะได้ไม่มาจุ้นจ้านอีก
แล้ววันนี้จะลักพาตัวไปไหนเหรอ
ชอบพวกสัตว์ทะเลไหม
<laughs> ชอบสิ
งั้นไปกันเถอะ
จ๋า
เป็นไง
ไม่เคยเห็นปลาเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย เฮ้มองไม่เห็นนะอึ๊ดอึ๊ดอึ๊ด
มานี่
ฮะ
ขี่คอสิ
ฮะ คุณแพนกวิน
เต่าละเธอชอบใช่ไหมล่ะ
อะ คุณเต่านี่ เที่ยวอควาเรียมสนุกมากเลยล่ะ
ดีแล้วละที่ชอบ
แต่ถ้ากลับบ้านสายแบบนี้ แม่ต้องโกรธแน่เลย
ยังไงแผนก็คือลักพาตัวแกมาทำให้แม่แกเป็นกังวลอยู่แล้ว ฉันอยากจะคุยอะไรกับแม่แกสักหน่อยนะ ผมเขียว
ได้โปรดให้ฉันยืมเงิน300,000เถอะนะคะ
เอาเป็นว่ากลับบ้านทางนี้กันดีกว่า ถึงทางจะอ้อมไปหน่อยแต่วิวแม่น้ำนั่นก็สวยมากเลยรู้ไหมล่ะ วันนี้อากาศดีนะ ไปชมดอกไม้กันไหม
ดอกไม้ละ <laughs> สวยจังเลยนะ
ก็นะ มีจัดอีเวนต์อะไรอยู่ด้วยแฮะ
ฮะไอ้นั่นน่ะหนูอยากแข่งไอ้นั่นน่ะหนูอยากแข่ง
อีเวนต์พ่อลูกช่วยกันแข่งกินจุครั้งที่3กฎก็ง่ายๆคุณลูกจะเป็นฝ่ายไปหยิบอาหารหลากหลายที่เรียงอยู่ตรงโน้นมาให้คุณพ่อเป็นฝ่ายกินแค่นั้นครับ ทีมที่สามารถกินหมดเกลี้ยงได้หลายจานที่สุดจะเป็นผู้ชนะเลิศครับ ไปเอาจานที่ดูมีปริมาณน้อยๆมานะ ถ้าเช่นนั้นมาเริ่มการแข่งกินจุได้
นี่
อ๋อ กิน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  เผ็ด ติดคอ หัดเลือกให้มันดีๆหน่อยสิ เอาละการแข่งดุเดือดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วล่ะครับส่วนใหญ่ตกรอบไปหมดแล้วแต่ยังคงเหลืออยู่อีก2ทีม แต่ทว่าทั้งสองทีมต่างก็ดูจะถึงขีดจำกัดกันแล้วทั้งคู่ชนะฉันแกตาย ยอมแพ้ก็ได้ รู้ผลแล้วผู้ชนะคือทีมกระต่ายและคุณเต่าครับโอ้
เย้ ชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะสักที ข้าวมาแล้ว
<laughs> นี่คุณลุงเป็นเพื่อนกับคุณแม่เหรอ
เป็นแค่คนที่ให้ยืมเงินเพื่อเก็บดอกเบี้ยเท่านั้นแหละ ถึงช่วงนี้จะตามไปเก็บจากที่ทำงานตรงๆเลยก็เถอะนะ
งั้นทำไมถึงมาที่บ้านล่ะ
ก็ฉันเห็นแกเป็นเพื่อนนี่นะ
<laughs> อยู่ไหนนะ อ๋อ นี่หนูให้ ของตอบแทนสำหรับตลอดมานะ
จะดีเหรอ เจ้านี่ตัวโปรดแกเลยนี่นะ
แต่หนูมีพวงกุญแจที่คุณลุงซื้อให้อยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกนะ
เห็นทีจะชอบมากเอาเรื่องเลยนั่น ใกล้ถึงเวลาต้องไปละ นี่แค่ผ่านมาใกล้ๆก็เลยแวะมาเฉยๆด้วยล่ะนะ
กอดหน่อย กอดล้าหน่อย หนูชอบกลิ่นของคุณลุงจัง
<laughs> งั้นฉันไปนะบ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายค่ะ
คงต้องสะสางให้มันรู้เรื่องซะแล้วล่ะ เงินน่ะ เอามาคืนได้แล้วหรือยัง
นี่ค่าดอกเบี้ยส่วนของอาทิตย์นี้ค่ะ
เท่านี้ก็ถือว่าเคลียร์หนี้ได้หมดแล้ว ดอกเบี้ยทั้งหมดน่ะถือซะว่าฉันยกให้ก็แล้วกัน
ฮะ จะดีเหรอคะ ทำไมล่ะ
ไม่รู้สินะ แต่แกน่ะวันนี้ก็ปล่อยปละละเลยไม่สนใจลูกสาวอีกแล้วเหรอ
ก็มันช่วยไม่ได้นี่นะ ฉันเองก็เถอะ ถ้ารู้ว่าสามีหายตัวไปซะเฉยๆ ก็คงไม่ลำบากพ่อนางนั่นมาดูโลกหรอกนะ
ฉันนี่มันก็ไม่ได้เป็นคนดีเลิศระดับจะมาสั่งสอนอะไรใครๆได้หรอกนะเว้ย แต่เด็กเนี่ยแค่เห็นการกระทำเดียวของพ่อแม่แค่นั้นก็พอที่จะทำให้ออกนอกลู่นอกทางไปได้ง่ายๆแล้วเหมือนกับฉันนี่แหละ แกเองก็ หัดมองดูรอบๆตัวให้ดีซะมั่ง
คุณลุง วันนี้เล่นอะไรกันดีล่ะ
มัสริ ฉันมาวันนี้เพราะมีเรื่องสำคัญจะบอกกับแก ฉันกะจะล้างมือจากงานปัจจุบันแล้วนะ
อ๋อ
วันนี้ เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะได้เจอกับแกที่นี่
เออ เออ
คิดมาตลอดตั้งแต่เมื่อก่อนนี้แล้วล่ะ ว่าจะเลิกรับงานอะไรพันนี้สักทีนะ แต่ก็มีหน้าที่บ้างบุญคุณบ้างอะไรๆเยอะแยะไปหมดจนเลิกไม่ได้สักที ตอนที่ถูกหนีบขั้นกลางไม่รู้จะทำยังไงอยู่นั่นเองก็ได้เจอกับแกเข้า พอได้เห็นแกมีชีวิตอยู่อย่างใสซื่อบริสุทธิ์แล้ว ไม่รู้ทำไมแต่มันกลับตัดสินใจได้ง่ายๆเลยว่าจะล้างมือนะ ทั้งหมดเป็นเพราะแกแท้ๆ
ฮะ
นี่มาซึริ มาเป็นลูกเลี้ยงของฉันไหม
เอ๊ะ
หมายถึงจะแยกทางกับแม่แกแล้วมาอยู่บ้านฉันไหมแบบนั้นน่ะ ฉันคุยกับแม่แกเอาไว้แล้ว ว่าไง
ไม่ละหนูจะอยู่กับคุณแม่ ก็หนูรักคุณแม่ที่สุดเลยนี่นา
งั้นเหรอ แกนี่มันแข็งแกร่งจริงๆนะ ตัวกระเปียกแค่นี้แท้ๆแต่แกร่งกว่าฉันนี่หลายสิบเท่าได้ ลาละมัสริ
อ๋อ จะไม่ได้เจอกับคุณลุงแล้วเหรอ
เออ ไม่อยากจะทำอะไรครึ่งๆกลางๆนะ รักษาตัวให้ดีๆล่ะ12 ปีต่อมา
ฉันเห็นอยู่นะคะเพราะผู้คนเดินเรียงเป็นหน้ากระดานเข้ามาเลยเชิญเธอคนนี้นะ
เอ๋
เอ๊ะอะไรอะอะไร เล่นเป็นฮีโร่อยู่หรือไงจ้าแม่หนูโอ้โหโคตรเท่เลยอะ
ใครผิดใครถูกนะช่างมันเถอะค่ะ ถ้าอยากได้คำขอโทษหรือก็ฉันจะขอโทษแทนค่ะเองเอาเป็นว่าอย่าเข้ามาเกาะแก่เธอคนนี้เลยนะคะ
ฮะ เฮ้ยเธอน่ะคิดว่าโผล่หน้าออกมาขอโทษแค่นั้นแล้วเรื่องจะจบได้จริงเด้ เห็นว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเลยคิดว่าเราจะยอมอ่อนข้อให้หรือไงวะ ถ้าดูถูกกันมากนักเดี๋ยวก็จับปล้ำซะหรอกอีนางเน่
เอ๊ะ ฮะ
ฮะ
ยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมเลยนะ
แปล
แกน่ะ
ฮะอะไรวะไอ้ตาลุงนี่วอนเตนอยากโดนฆ่าทิ้งมากแน่
ใครกันแน่จะโดนตีน มา
อ่า อ่ะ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 
ยายนั่นตัดสินใจเลือกเธอน่ะขอร้องละช่วยเลี้ยงดูยายนั่นให้ดีๆทีเถอะ เห็นแกถูกเลี้ยงดูมาเติบโตดีแบบนี้แล้วก็ค่อยยังชั่วมัสริ แต่ก็คงจำกันไม่ได้แล้วละมั้ง เออลืมมันไปเหอะ
ใครนะ ผู้ชายน่ากลัวคนนั้น คนรู้จักของคุณอุซามิเหรอ น่าจะเป็นคนที่ฉันเคยชอบ เมื่อนานมาแล้วเนี่ยนะ